สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปลื้มมาเยือนV2นะ ซึ่งผมจะมารีวิว map กบเลี่ยนหลามกันนะครับ ซึ่งเป็น map ของพี่กบเลี่ยนหลามนั่นเอง บอกเลยนะครับ ในเนี้ยครับ คือแบบ เรียกไงวะ คือแบบห้องเนี้ย ในเนี้ยคือแบบสามารถใส่เสื้อได้ด้วยอะฟรีๆอะใส่เสื้อแบบฟรีๆ แต่ก็ไม่ได้ฟรีอะไรขนาดนั้นก็คือสามารถซื้อได้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นอะไรแบบแถบตรงนั้นได้ แล้วปกติอะแบบเนี้ย มันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ มันจะแบบมันเล็กแบบเป็นเกาะอยู่อะซึ่งผมอะรีวิวเสื้อให้นะ เสื้อแรกเป็นเสื้อฉลามกบเลี่ยนหลามฟันแหลมนะครับ ใส่นะครับ โอเค อันนี้ผมใส่แล้วครับ แต่ว่า Roblox บังตาอยู่นะ ซึ่งมันบังตาหมดนี่แหละ สองกบเลี่ยนหลามสุภาพเรียบร้อย ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นแบบชุดนักเรียนนะ ซึ่งถ้าใครจะมาแบบลองใส่เสื้อแบบทดลองใส่เสื้อ แล้วก็ซื้อใน map เนี้ย สามารถใส่ใน map นี้ได้ สามารถใส่ใน map นี้แล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ซึ่งพี่กบเลี่ยนหลามอ่ะเขาสร้างมาก อันนี้ย้ำอีกทีนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย